สวัสดีครับวันนี้เทรดเดอร์ไร้นามนะครับก็จะมาทำกลยุทธ์30วันปั้นเล็กเป็นใหญ่นะครับวันนี้เข้าสู่วันที่9นะครับของการ challenge นะครับเรามีทุนอยู่ที่2,144บาทนะครับกำไรอยู่ที่ 10%นะครับก็214บาทกำไรรวมทุนวันนี้นะครับจะต้องจบอยู่ที่2,358บาทวันนี้วันที่9นะครับเรามีทุน2,000กว่าเราสามารถวางไม้ได้ยาวขึ้นนะครับวันนี้ตั้งไว้ที่6ไม้นะครับไม้ที่1กำไร30ไม้ที่2ถึง6นะครับกำไร20บาททุนทั้งหมดที่ใช้นะครับก็อยู่ประมาณ2,250นะครับวันนี้คาดว่าเราจะใช้ในการ achieve 10%อยู่ที่11ไม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้วันที่9เราจะทำอะไรได้ไหมครับโอเค ก็เริ่มต้นนะครับเรานี่ครับ2,162บาทนะครับเราจะไปที่2,358บาทนะครับ2358โอเค วันนี้เราใช้เทคนิคเดิมนะครับมันทำกำไรได้เร็วดีนะครับโดยการตามกราฟ5แท่งสุดท้ายนะครับสีไหนมากกว่าเราตามสีนั้นวันนี้ตั้งกระดานไม้ไว้ที่6หน้านะครับ6ไม้สินทรัพย์เดียวกันหมดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะทำกำไร 10% ได้หรือเปล่านะครับ เริ่มที่ไม้หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูสีไหนมากกว่านะครับเราเล่นสีนั้นอย่างนี้ครับน่าจะเป็นสีแดงมากกว่า win ที่1เราเข้าสีแดงเลยครับ win ที่1ลบครับเดี๋ยวเรามาดู win ที่2นะครับ win ที่2สีแดงก็ยังมากกว่านะครับเราตามแดงนะครับ โอเค เรายังตามแดงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ win ที่1บวกมาแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งใหม่นะครับ โอเคอย่างนี้สีแดงมากกว่านะครับ เราตามแดงเลย โอเคไม้หนึ่งเสียครับเราก็ตามแดงเหมือนเดิมนะครับ บวกกันนะครับ win ที่2บวกในไม้2นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย อย่างนี้สีเขียวมากกว่าครับผมตามสีเขียวนะครับ บวกกันนะครับ3 win โอเคเดี๋ยวดูต่อครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับใจเย็นๆอย่างนี้สีเขียวมากกว่านะครับผมตามสีเขียว เรียบร้อยครับ win ที่4นะครับเดี๋ยวเรามาดูตามต่อนะครับ อย่างนี้สีเขียวมากกว่าอยู่นะครับผมตามเขียว บวกมาแล้วครับ win ที่5นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้สีเขียวยังมากกว่าอีกนะครับ ผมตามเขียวครับ ลบครับ เราก็ยังตามเขียวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ไม่เสียครับ เดี๋ยวเราขึ้นแท่งใหม่ครับเราก็กดตามได้เลย โอเคบวกครับ win ที่6นะครับยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับเป้าหมายเรา2,350กว่านะครับโอเคเรามาอย่างนี้ครับไม่มีแท่งสีเราก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับเรารอจังหวะเราดูความน่าจะเป็นนะครับ อย่างนี้สีแดงมากกว่านะครับผมขอตามแดงเลยนะครับ ไม้หนึ่งเสียครับ โอเคบวกนะครับเรายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับน่าจะขาดอีก1 win นะครับเดี๋ยวเรามาดู win สุดท้ายกัน โอเคสีเขียวมากกว่านะครับเดี๋ยวเราตามเขียวไปเลยนะครับ ไม้หนึ่งเสียครับเราตามไม้สองนะครับ ไม้สองเสียครับ เราตามไม้สามนะครับ เรียบร้อยครับบวกนะครับเป้าหมายเรานะครับในตอนนี้ยอดเงินเรา2,354นะครับเดี๋ยวเรามาดูเป้าหมาย เป้าหมายเรา2,358ในวันนี้นะครับโอเคใกล้เคียงครับ 10% นะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวน win ที่เราใช้กันในวันนี้นะครับว่าเราจะใช้ทั้งหมดไปกี่ win ขออนุญาตดูประวัตินะครับ เราเริ่มสตาร์ทกันตอน 11:23 นะครับ1 win 2 win 3 win 4 win 5 win 6 win นะครับ6 win 7 win 8 win นะครับวันนี้เราใช้ทั้งหมด8 win นะครับ achieve 10% นะครับถึงเป้าหมายโอเคครับไงฝากติดตามด้วยนะครับสำเร็จในวันที่9เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ